ดีค่ะวันนี้เราหนูจะมาทำลูกโป่งทนไฟ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
เทียน
เทียน
ลูกโป่งใส่น้ำกับลูกโป่งไม่ใส่น้ำแล้วก็ไฟแช็ก
ไฟแช็กอันตรายไหมคะ
อันตรายเฮียก็อันตราย
หนูเล่นเองได้ไหม
ไม่ได้
ไหนลูกโป่งใส่น้ำชูให้เพื่อนๆดูดิ อันไหนลูกโป่งใส่น้ำ ว้าว ไหนขอดูลูกโป่งใส่น้ำหน่อย
มันดักนะ
โอเค ไหนลูกโป่งที่ไม่ใส่น้ำ อันไหนลูกโป่งที่ไม่ใส่น้ำ สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง
คือบิกกี้เมาส์
เดี๋ยวเราจะมาทดลองกัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปติดตามเลย เริ่ม หนูทำเองไม่ได้นะคะ
เฮ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว มันต้องทำให้จุดตั้งก่อน เนี่ยต้องทำให้เทียนตั้งได้ก่อน
ต้องให้เทียนเงียบก่อนเหรอ
หนูเป็นเด็กหนูเล่นไฟแช็กไม่ได้นะคะ เข้าใจไหม อ้าวแล้วหนูเป่าแล้วมันจะตั้งได้ไหม พ่อจะตั้งได้ไหม โอ้ยหนูเป่าแล้วเมื่อไหร่พ่อเขาจะตั้งได้ เริ่ม งั้นเดี๋ยวพ่อจุด เทียนนะ
ไม่เอาเลย
พ่อจุดเทียนแล้ว ได้ยังคะ งั้นSNOWลองเอาลูกโป่งอะค่ะ ที่มีน้ำไปลนที่เทียนดูดิว่ามันจะแตกไหม
พ่อแม่ช่วยหนูได้ไหม
ให้พ่อช่วยสิลูก จับดีๆนะ จับ
พ่อช่วยหนูด้วยนะ พ่อลองทำเองบ้างดิ ทำเองให้ดูก่อน เอา
มันไม่แตก
เฮ้ย ลนไฟพ่อลนไฟลนไฟลนไฟ
แตกไหม แตกไหม
ยังไม่โดน
แตกไหมคะ แตกไหม
ไม่แตกอะ
ไม่แตก ไหนหนูไปลองเอาอีกลูกสีเหลืองมาดิมันจะแตกไหม
แตกกูไม่ชอบแตกๆดิ
ให้พ่อทำ เห็นไหม ดูสิ แตกไหมคะ
ไม่แตก
ไหนไปลองอีกลูกสีเหลืองสิคะ แตกไหมลูก เก่งจังเลย แตกไหม งั้นลองสีเหลืองหน่อยไหม
ไม่เอา
ให้พ่อเป็นคนจับ
ไม่เอา
คนไปก่อนลาเพื่อนๆไปก่อน แตกนะ เสร็จยังรู้หรือยังทีเนี้ย
แม่มันเปียก
อ่ะฝากบอกเพื่อนๆดิ
อุ้ยมันดำเลยอะ
ดำไหมร้อนไหมคะ
ดำอะ
อ่ะงั้นลาเพื่อนๆไปก่อนบ๊ายบาย มองกล้องด้วยบ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บ